เนี่ยแหละคำถามต่อไปของผม จริงไหมกระเทยอยู่ข้างในลำบากเนี่ย
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริงถ้า
ผมว่าถ้าผมเป็นกระเทยผมว่าสวรรค์ด้วยซ้ำ ถ้าอยู่ได้นะ
ถ้าอยู่ได้แต่ถ้า ให้อยู่ไม่อยู่นะคะขออยู่ข้างนอกเหมือนเดิม
แต่ว่าจริงไหมกระเทยลำบากไม่จริง
ไม่จริงค่ะเพราะว่ากระเทยอยู่ข้างในลำบากไม่ลำบากเลยแล้ว
ครับ
กระเทยอยู่ข้างในรักกันช่วยเหลือกัน
น่า ครับ
แล้วอย่างน้อยกบก็เป็นคนเกื้อกูลพวกกระเทยด้วยกันเพราะว่าการใช้ชีวิตของสาวประเภทสองเราสบาย
อ่า ครับ
แต่ก็ไม่อยากให้เพื่อนเราลำบาก
ใช่ครับ
อือฮึ
เพราะว่าเป็นน้องเป็นแฟนหัวเรือร่มเกล้าอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
แบตร่มเกล้าเป็นเมียแบตร่มเกล้า ข้างในอ่าตรงๆนะอันนี้ออกได้นะ
ใช่ค่ะ ได้ได้
ไม่มีแฟนข้างนอกมากระทืบอะไรกันไม่มีนะ
ไม่มี
<laughs> โอเค เป็นเป็นแฟนหัวเรือร่มเกล้าอยู่แล้ว
ใช่อะค่ะ
ก็คือเอาง่ายๆน้องสะใภ้ผมเองคนนี้